เอาล่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Barber Bus วันนี้เราจะรับบทมาเป็นช่างตัดผมแชะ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 โอเค นี่ชุดยูนิฟอร์มของเรา ประจำตำแหน่งร้าน Barber Bus นี่ให้ดู นี่ก็คือที่ทำงานบนรถ ไป ดูซิ เพื่อนๆมาทำงานกันหรือยัง นี่ไง มีพนักงานอยู่ อ่ะ อุ๊ย เขาจะมีอันนี้ติม โอเค ทรงผมอะไรก็ได้ให้มันดูเรียบร้อย อืม ก็ต้องตัดขึ้นหน่อย เข้ามาปุ๊บได้ลูกค้าเลย คุณพี่เสื้อลาย นี่ ให้มันดูแบบ เรียบร้อยหน่อย ตัดที่มันลุงลังลุงลังออก โอเค ไหนดูซิ เราต้องเอาด้านหน้านี้ขึ้นหน่อยนะครับ อ่า โอเค ให้มันดูเรียบร้อยขึ้น เอ๊ จะเล็มๆตรงนี้ออกหน่อยดีไหม ให้มันดูแบบสั้น โอเค โอเค เออ เดี๋ยวข้างหน้านี้อาจจะต้อง เอาออกหน่อย เอาเอาออกหน่อย ออกหน่อย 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 นิดนึง โอเค เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันดูแปลกๆ
何？
อ่า ประมาณนี้หน่อย โอเคไหมอ่ะ เออ มันก็ดูเรียบร้อยขึ้น ไหนๆ ดูข้างๆ เดี๋ยวเล็มๆ ที่มันชี้ๆขึ้น อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวแว่ง เดี๋ยวแว่ง เอ๊ะ อ่ะ โอเค โอเคป่ะวะ ผมตรงนี้อาจจะต้องเติมเติมหน่อย อืม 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 ประมาณนี้ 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 โอเค ได้อยู่นะ ตรงนี้ <laughs> เติมเติมตรงนี้หน่อย รู้สึก อ่ะ โอเค ผมตรงนี้มันชี้ออกมานิดนึงนะคะ คุณลูกค้า โอเค เท่านี้ นี่ เรียบร้อย โอเค ใน thank you for the cut โอ้ อุ้ย ทำไมพนักงานร้านเรามัน go number number อุ้ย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 โอ้โห ขั้นสุด ร้านเราคือขั้นสุด Thank you ใจนะ ปังมาก ไป อ่ะ เอ้า ทำไมได้คนนี้ โมฮอคเหรอ ทรงโมฮอคเหรอ โอเคได้ แล้วขอตัดข้างๆออกก่อน เดี๋ยวจะโมฮอคแบบสองฝั่ง ไม่ได้เนาะ ต้องแบบ เล็มหน้าออกก่อน เล็มข้างๆ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ โอเค รู้สึกว่าเอียงไปนิดนึงนะ งั้นเอาลงมาฝั่งนี้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อืม ประมาณนี้ได้อยู่ นะ แล้วก็เติมให้มันขึ้นขึ้นสูงหน่อย อ่ะ เป็นไง เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ฝั่งนี้ โมโหกี่โมง อ่ะ เอาออกไปกัน นี่ก็ได้อยู่นะ เนี่ย ตอนเนี้ย เนี่ย ได้ไหม ไว้กระจอยด้านหน้าหนึ่งอัน เอาไว้เอาไว้ดีกว่าไว้ดีกว่า เดี๋ยวนะผมมันต้อง เออ ผมมันต้องขึ้นดิ อ่ะ มันไม่ขึ้นว่ะ <laughs> อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ นี่นะ เท่าเดิม ตัดไปตัดมาเท่าเดิม ประมาณนี้ได้ไหม เอ้ยวันนี้ก็พอแล้ว ตัดไปตัดมาเท่าเดิม มา เดี๋ยวย้อมสีผมให้ ประมาณนี้ สีผมนะคุณลูกค้า เดี๋ยวเลือกให้เลย สีอะไรดีอะสีเหลืองเหรอ สีเหลืองไหม ทองทองเหลืองเหลือง นี่ไปเลย อ่ะ ได้เลยลูกค้าเสร็จ แตงโอ้โห ได้แค่แตงเหรอ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เดี๋ยวลองให้ ไหนเราลองแบบ นั่งดิ เจอคนตัดให้เราปะ อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้มาตัดให้ อ๋อ <laughs> เพื่อนอะไรดี <laughs> สงสัยคนนี้ถนัดแบบ ทรงผมเกลียวขึ้นข้างบน ม้วนขึ้นข้างบน <laughs> เฮ้ย เอาดีๆนะเพื่อน กูดกูด พิมพ์กัน กูดกูด
One hour later.
<laughs> โอ้ my god
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอเค เสร็จ ปิ เป็นไรอ่ะ อันนี้หมดเวลาแล้ว ตัดไม่ได้แล้ว ดูดิ ดูทรงผมดิ เอามันก็สีแดงเหรอ ใช่ปะหรือสีอะไรวะ แล้วก็สวยนะเนี่ย คนนี้ตัดให้อ่ะเมื่อกี้ ชื่อว่าอะไรนะ ไปละไปละ เฮ้ย เหมือนหัวใครติด ทรงผม ผมใครติดดำๆวะ หรือผมเรา เดี๋ยวรอลูกค้าก่อน นี่เราตรงนี้ เนี่ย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 ดำดำมาตรงเนี้ย ผมเราเหรอ เออใช่ ไอ้นั่นมันตัด มันไปต่อผมเรามา <laughs> นี่นี่ตัวนี้น่าจะได้ เออทรงเกลียวเหรอ เรน มา เกลียวๆเหมือนคนนี้ปะนี่คนเสื้อส้ม เอ้ย หัวส้มเมื่อกี้ไหม เฮ้ย <laughs> เกลียวๆเหมือนเรา เอออยากได้เกลียวๆเหมือนเรา เออได้นะ มาทรงผมคนสุดท้าย เปรียขึ้นบนเลยแล้วกัน โอเค อ่ะ มาละ อ่ะประมาณนี้กัน โอเค โอเค เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะหาหามุมก่อน มาประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย ไปฝั่งโน้นอะเอาเอาได้ฝั่งนี้ นะฝั่งนี้ได้ไหม ยากมากเลยนะคุณลูกค้า อ่า ประมาณนี้ดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้ เปรียขึ้น แล้วจะข้างๆลงได้ไหม เออแต่ข้างๆน่าจะยาก มันไม่มีผมต่อ งั้นเอาแค่นี้ดีกว่า เออ อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่า โอเค ตรงนี้ สเปรย์ ข้างหน้าเป็นสีฟ้าทะเลดีกว่า นี่ นี่ ข้างหน้าเป็นสีฟ้าทะเล โอ้ย แต่ข้างบนจะเป็นสีเขียว ผืนหญ้า อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเขียว เขียวแบบอย่างนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วตรงนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ เป็นสีน้ำตาล ปึ้ง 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 อุ้ย ลากมือไปโดนอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ฟ้าทะเล เอ๊ะปนปนกัน อย่านะ อย่านะ อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จ finish
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
โอ้ looking refresh now ใช่สิ เปลี่ยนไปเลยอ่ะ ส่งลูกค้า <laughs> น่ารักมาก โอ้ยเนี่ยเรื่องงานให้คนอื่นเขาเข้ากะบ้าง ไปสิก็เอาล่ะทุกคน วันนี้ก็ รับบทเป็นช่างตัดผมจบลงเพียงเท่านี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย